กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ เป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์แล้วเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะที่รายการคนหลังข่าวได้นำเอาการเสวนาของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่เก้าหรือปทพเก้าในหัวข้อ COVID Related Topics มานำเสนอกันค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในหัวข้อที่เกี่ยวกับการศึกษาค่ะเราจะมาดูกันนะคะผลกระทบของโรคระบาดใหม่กับการศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในช่วงที่เด็กๆต้องเรียนออนไลน์แบบนี้ลองมาฟังมุมมองความคิดเห็นของคุณเกรียงไกรจงเจริญผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครกันค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวเรื่องของจะให้หยุดไปหนึ่งปีไหมอะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนว่าของเรานะครับไม่ได้หยุดนะครับ เราทำการต่อเนื่องนะครับ แต่ปรับเปลี่ยนรูปแบบในการเรียนการสอนที่เด็กจะต้องเข้ามาเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับว่าเป็นเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ อยู่จากบ้านนะครับ มีการเรียน on hand นะกรณีที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็พูดคุยกันนะครับ ในส่วนของใน ปีหกสามนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีสี่ on เนี่ยที่เราเราเรียนกันอยู่เราเราใช้กันอยู่นะครับนะครับ มีทั้งเรื่องออนไลน์ on air on hand on site นะ on site ก็คือเด็กมาเรียนที่โรงเรียนนะครับนะครับออนไลน์ก็เรียนทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทาง ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ on air ก็เป็นเรื่อง ทีวีดิจิตอลนะครับนะครับเปิดทีวีดูนะครับ on hand ก็มีใบงานมีแบบฝึกหัดไปให้เด็กๆนะครับ ผ่านผู้ปกครองไปที่บ้าน on-site ก็มาเรียนในที่โรงเรียนกลุ่มเล็กๆนะครับ แต่ในปีหกสี่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในปีหกสี่ก็คือเทอมหนึ่งนะครับ เราจะต้องเปิดเรียนมาที่สิบหกพฤษภาก็เปิดไม่ได้นะครับ เรามาเปิดเรียนณ เทอมนี้ก็คือวันที่สิบสี่ นะครับ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการเรียน ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ในช่องตัวแดงๆเนี่ยก็คือ on school line นะครับ เป็นคำที่ ที่ผมคิดกับทีมงานนะครับ ของสำนักการศึกษาว่าเราจะทำยังไงให้ ช่องทางนะครับในการสื่อสารนะครับ ส่งการเรียนการสอนเนี่ยจากคุณครูไปยังเด็กนักเรียนของเรานะครับ ผ่านนะครับในเรื่องของกลุ่มไลน์ นะครับกลุ่มไลน์ผู้ปกครองเอ่ยกลุ่มไลน์ของเด็กๆเอ่ยเนี่ยนะครับ เราใช้ช่องทางนี้ก็เลยบัญญัติคำนี้ขึ้นมาว่า เราจะใช้ช่องทางนี้เป็นหลักนะครับ และต้องเรียนว่าในในในยุคปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการ การเรียนนะฮะหรือหรือการแชร์การแชทเนี่ยนะครับเราใช้นะครับปัจจุบันก็คือ ไลน์ เนี่ยเป็นหลักนะครับเราก็ใช้ช่องนี้ทำไมสิ่งตรงเนี้ยนะเรามองข้ามไปนะครับเราก็เลยเอาเข้าตรงนี้เพื่อที่จะส่งผ่านนะครับความรู้องค์ความรู้เรื่องของการที่จะสอนจากคุณครูเนี่ยเพราะเรามีคุณครูจะมีกลุ่มไลน์ผู้ปกครองอยู่แล้วในแต่ละชั้นปีในแต่ละสายชั้นนะครับเราก็ใช้ช่องทางนี้นะครับส่งผ่านข้อมูลส่งการสื่อสารไปยังผู้ปกครองไปยังเด็กนักเรียนนะครับนี่ครับเราจะมีกลุ่มไลน์ของเราอยู่นะครับที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆนะครับการนิเทศนะครับคุณครูนิเทศผลสัมฤทธิ์ด้วยมีการประเมินผลด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ในใน concept ในขอบเขตที่เราเราวางแผนไว้แล้วนะครับ นะครับนี่ฮะการเตรียมความพร้อมนะครับเราจะมีเรื่องของการวางแผนมีการแบ่งมอบงานงานมีการที่เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับเมื่อกี้ก็ นำเรียนทุกท่านว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเรามีความพร้อมแล้วนะครับในการที่จะเรียนออนไลน์ให้กับเด็กๆที่ขาดโอกาสอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะนำเรียนนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของทีมครูแล้วนะฮะจะออกแบบยังไงให้มีความเหมาะสมมีความน่าสนใจนะครับต้องเรียนว่าการเรียนออนไลน์นะครับต้องยอมรับว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับมาเรียนที่ onsite หน้าในห้องเรียนนะครับแต่ทำไงอ่ะที่จะทำให้การเรียนการสอนในชั้นเนี่ยมันน่าสนใจมันตื่นเต้นมันน่าสนุกนะครับเอ่อผมเสียดายที่ไม่ได้เอาคลิปมาให้ดูนะฮะคุณครูนะครับตรงนี้นะครับแข่งกันมากในเรื่องของการทำใช้สื่อ นะครับในการที่จะเอ่อให้กระตุ้นให้เด็กนะครับมีความสนใจนะครับหลายโรงเรียนนะครับมีแต่งชุดแฟนซีนะครับสโนไวท์นะครับมีชุดส้มตำก็มีนะฮะนะครับอันนี้เราก็ไปดูแลกันนะครับในช่วงสถานการณ์ที่โรคระบาดใหม่นะครับสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับแต่เราก็จะทำให้ให้ดีที่สุดนะครับ
เอาละค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้มาตามกันต่อนะคะกับงานเสวนาของปทพเก้าค่ะจะเป็นเรื่อง บี ซี จี Tourism of Travel รวมถึงจะมาติดตามการแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นวิธีการในการฟื้นธุรกิจหรือเศรษฐกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วิทยากรแต่ละท่านจะมีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรบ้างต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะช่วงนี้ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ